คนท่านเราอยู่ช่อง Sumet IT เช่นเดิมเช่นเคยวันนี้เรามาบอกสเปคตัว POCO F7 Ultra ซึ่งรุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่คุ้มค่ามากเลยนะทุกคน คือแต่บอกแค่สเปคของตัว Ultra ก่อนส่วนตัว Pro นี่เดี๋ยวทำคลิปใหม่ให้นะครับ โอเคเราฟังสเปคคร่าวๆก่อนเลยแล้วกันรุ่นนี้เนี่ยหน้าจอความละเอียดถึง 2K ทุกคน อัตรา refresh rate รุ่นนี้ให้มาที่ 120Hz เลย ส่วนความใหญ่ของจอรุ่นนี้อยู่ที่ 6.67 นิ้ว ส่วนอัตราการสู้แสงแดดที่ 3,200 nits ซึ่งบอกเลยว่าเป็นหน้าจอเรือธงแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็ยังรองรับ HDR10+ ด้วย แถมรุ่นนี้บอกเลยว่าเรื่องกล้องก็สุดจัดเหมือนกันทุกคน กล้องหลังรุ่นนี้จะให้มาถึง 3 ตัวหลัก 50 ล้านพิกเซล เป็นเซ็นเซอร์ Light Fusion 800 กันสั่นเป็น OIS ส่วนอีกเลนส์หนึ่งเป็นเลนส์ Ultra-Wide ความละเอียดที่ 32 ล้านพิกเซล มีกันสั่นเป็น OIS เหมือนกัน มุมกว้างพิเศษด้วยทุกคน 120 องศาเลย ส่วนอีกเลนส์หนึ่งจะเป็นเลนส์เทเลโฟโต้ อันนี้เนี่ยแบบสามารถซูมได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ 2.5 เท่าทุกคนใช่ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล แล้วก็สามารถถ่ายมาโครได้อยู่ที่ 10 เซนติเมตร ซึ่งถ่ายได้ใกล้ๆ แล้วก็คมชัดแน่นอนทุกคน แล้วก็สามารถ ถ่ายวิดีโอได้ถึง 8K 24 frame rate ถามว่าเฮ้ยมันดีไหม อันนี้ก็แล้วแต่คนใช้ไป เพราะว่าผมบอกเลยนะทุกคนว่ากล้องอะร้อน โอเค ขอพูดสเปคให้จบก่อนแล้วค่อยสรุปสเปคให้ฟังกันนะครับผมก็กล้องหน้ารุ่นนี้ให้มาถึง 32 ล้านพิกเซลเลย ส่วน ถ่ายวิดีโอกล้องหน้าได้อยู่ที่ 1080 60 frame rate ถือว่าไม่ได้น้อยหน้าใครนะครับผม แล้วก็ CPU ของรุ่นนี้จะใช้เป็น Snapdragon 8 Elite ซึ่งบอกเลยว่าเร็วแรง ความร้อนจัดการได้ดีมาก แล้วก็แถมยังมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนแบบใหม่ของตัว Poco เองด้วยก็ Poco รุ่นนี้เนี่ยจะมีการใช้อยู่แล้วจากตัวเรือธงของ Xiaomi หรือว่า Redmi นะเคยใช้มาแล้วเหมือนกัน สามารถลดความร้อนได้จริงถึง 3 องศา แล้วก็ความใหญ่ของตัวลดความร้อนเนี่ยทุกคนอยู่ที่ 5,400 มิลลิเมตรบอกเลยว่าใหญ่นะทุกคนลดความร้อนได้จริงด้วย น่าสนใจ ส่วนบางคนต้องการหรือจับสัญญาณดีๆ รุ่นนี้ก็จะมีชิปเซตพิเศษของเขาก็คือ T1S อันนี้คือจะช่วยในการจัดการเกี่ยวกับสัญญาณนะครับผมก็มีเสาสัญญาณรอบทิศเลยก็จัดสัญญาณ Wi-Fi สัญญาณ GPS สัญญาณ 5G อะไรต่างๆ ก็สามารถจัดได้เลยนะครับผม ส่วนการเชื่อมต่อต่างๆ รุ่นนี้จะเป็น 5G Wi-Fi 7 Bluetooth เวอร์ชัน5.4 เป็นพอร์ต Type C ด้วยนะครับทุกคน ส่วนทางด้านของแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาที่ 5,300 มิลลิแอมป์ก็คือทั่วๆไปเลย รองรับการชาร์จเร็วด้วยทุกคนที่ 120 วัตต์เลยก็คือ 34 นาทีเต็ม 100% เลยทุกคน ส่วนการชาร์จไร้สายรุ่น Ultra จะมีแต่ว่ารุ่นธรรมดาจะไม่มีเนาะรุ่น Pro ไม่มีนะครับ ก็รองรับที่ 50 วัตต์ ก็ชาร์จเต็ม 100 อยู่ที่ 75 นาที ก็ถามว่าเร็วไม่เร็วพอสมควรนะ รุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าจะใช้งานได้อย่างต่อเนื่องประมาณ 13 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเราเล่นวิดีโอจะบวกไปเลยที่ 15 ชั่วโมงทุกคน มาตรฐานการเล่นนำทางหรือว่า GPS ต่างๆเนี่ยอยู่ที่ 10 ชั่วโมง อันนี้เขาบอกเขาเคลมมาอย่างนี้ทางแบรนด์เขาบอกมานะครับ โอเคเข้าสู่ช่วงสรุปสเปค แล้วก็บอกสเปคเพิ่มเติมข้อดีข้อเสียอะไรยังไง เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่คุ้มค่าสำหรับสาย gaming ด้วยเพราะว่าใช้ชิปเซตเป็น Snapdragon 8 Elite ซึ่งตามจริงอ่ะชิปเซตตัวนี้แรงอยู่แล้ว แล้วก็จัดการความร้อนได้ดีมากๆ จริง แล้วก็มาพร้อมกับอะไรทุกคน AI คือรุ่นนี้จะมี AI หลายอย่างมาก ก็จะมี AI ในการตัดต่อรูปก็คือลบพื้นหลังออกไปเลย หรือว่าลบวัตถุก็ได้นะครับผมลบคนไปก็ได้ หรืออันนี้มีพิเศษนิดนึงก็จะมีจำได้ทุกคนว่าจะมีชิปเซตในการจัดการตัวเรื่องของสัญญาณ Wi-Fi อันนี้ก็มีมาให้สำหรับ AI ด้วย แล้วก็เพิ่มเติมอีกไอ้นี่จะมี AI ในการช่วยในการสรุปประชุมอะไรต่างๆ อันนี้ก็ของ Samsung เขามีอยู่แล้วใช่ไหม ตัว Poco ก็มี Xiaomi ก็มี Redmi คือเอาง่ายคือหลายๆแบรนด์มีอยู่แล้วก็อันนี้ก็จัดมาให้ด้วยใน rate ราคานี้นะเราบอกราคาหลังสุดเพื่อนเลยแล้วกัน AI ในการช่วยสรุปประชุมมันดียังไงสำหรับคนที่ใช้ในการทำงานเกี่ยวกับการประชุมหรือว่าจะต่อติดตามงานต่างๆ เนี่ย บางครั้งอ่ะเราฟังไม่ทันหรือว่าเราสรุปไม่ได้เข้าใจความเราใช้ AI ช่วยในการสรุปซะจบเหมือนกัน ผมแนะนำสำหรับคนที่ใช้งานนะครับ อ๋อแล้วก็รุ่นนี้แต่ถ้าเป็นระบบรักษาความปลอดภัยแต่จะมีหนึ่งเลยคนสแกนใบหน้า สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอแบบอัลตราโซนิกซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ใน rate ราคาคือ 30,000 40,000 up แต่ว่าอยู่ในรุ่นนี้มาแล้วนะครับ เซ็นเซอร์เพิ่มเติมจะมีตัวเซ็นเซอร์วัดแสงวัดความลึกตื้น เข็มทิศอันนี้น่าจะมีอยู่แล้วแหละรองรับทุกอย่างโอเค gyroscope ก็รองรับเซ็นเซอร์จับความร้อนจับการกระพริบต่างๆมีหมดนะ แล้วก็รองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นเป็น IP68 แล้วคือตกน้ำได้ไหมตกได้ แต่ว่าอย่าทำตกเลยหลุดประกัน จริง ก็รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับลำโพงคู่อยู่ที่ 2 ตัวคือบนล่างนะครับทุกคน ส่วนใครก็ตามที่แบบชอบใช้ในการอึดถึกทนรุ่นนี้ก็เหมาะเหมือนกันนะ เพราะว่าทนกว่าโทรศัพท์ทั่วไปถึง 20 เท่า ก็ ลองดูแล้วกัน ถ้าใครอยากทำตกก็ลองดูนะ อัดคลิปมาลงโซเชียลอาจจะดังด้วย แต่ถ้าอัดลงแล้วก็แท็กผมผมอยากเห็นเหมือนกันแล้วก็รุ่นนี้แต่บอกเลยว่ามีการรับประกันสูงสุดเลยอยู่ที่ 6 เดือน ถ้าไม่ทำตกหรือว่ามันอะไรต่างๆ ตกน้ำตกอะไรเนี่ย ก็เช่น จอเป็นเส้น ไฟแฟลชเปิดไม่ได้ ไฟแฟลชเปิดเองปิดไม่ได้ จอหน้าจอเบลอหรือว่าไฟชาร์จไม่เข้า หรือว่าเครื่องรวน อันนี้เนี่ยอยู่ในกรณีในการเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันที 1 เครื่องเลยฟรีๆ ไม่เกิน 6 เดือนนะจำเอาไว้ไม่เกิน 6 เดือน แต่ว่ามีการรับประกันอยู่ที่ 24 เดือนก็การซ่อมการอะไรนี่แหละแต่ว่าถ้ามันเสียของมันเองก็คือ 6 เดือนเนาะ โอเคมาด้านของสีของตัวเครื่องเลย รุ่นนี้จะมี2สีก็คือสีเหลืองกับสีดำซึ่งสีดำมันจะมีพิเศษนิดนึงจะออกเป็นสีแดงๆหน่อย ส่วนทางด้านของราคารุ่นนี้เนี่ยตัวแรม12 ROM 256 รุ่นนี้จะอยู่ที่ 24,990 บาท จากราคาเต็ม 21,990 บาททุกคนเขาลดอยู่น้อยเป็นช่วงโปรโมชั่นอยู่นะครับ ส่วนตัวแรม16 ROM 512 แต่รุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 22,490 บาท จากราคาเต็มอยู่ที่ 23,990 บาท ตอนนี้เขาลดราคาอยู่ ถ้าใครซื้อตอนนี้จะมีแถมนาฬิกาด้วยพร้อมกับประกันเพิ่มเติมนิดนึง แต่ถ้าใครไม่รู้จะซื้ออะไรเดี๋ยวทางเราจะลงลิงก์ให้นะครับผมนะ ก็ถ้าใครดูช่องทางไหนก็แล้วแต่ อย่าลืมมาดูใน YouTube กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครดูใน TikTok เนี่ยตะกร้าอยู่ข้างๆสีเหลืองกดได้เลยนะครับ โอเคก่อนไปขอพูดนิดนึง ถ้าใครอยากเป็น VJ หรือว่าเป็น creator อยากมีสังกัดอยู่ก็สามารถเข้าสังกัด Blue Zone ของเราได้เลยนะครับผมก็ทีมงานเรา support ดีมาก ผมก็เป็น VJ หนึ่งในสังกัด Blue Zone นะทุกคนถ้าน้องๆหรือเพื่อนๆหรือพี่ๆคนไหนสนใจอยากเข้าสังกัด Blue Zone ก็สามารถทักหาผมได้เลยตัวทุกคนทีมงานเราน่ารักมาก VJ ในสังกัดน่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะสวยหล่อทุกคนด้วย โอเคหากผมพูดหรือพลาดอะไรไปต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะหากข้อมูลตกหล่นอะไรยังไง พิมพ์ตักเตือนผมได้เลยนะครับผมนะบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมนะเหมือนเดิมใครดูช่องทางไหนก็แล้วแต่มาดูใน YouTube กันด้วยนะครับผมตอนนี้น้อยมากวิวต่ำเตี้ยเดี้ยดินมากทุกคนแต่ลงคลิปทุกวันนะครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณที่มารับชมรับฟังกันด้วยนะครับ อย่าลืมมาดู YouTube ครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมที่อยู่ในช่อง Sumet IT เช่นเดิมเช่นเคยเลยนะครับผมก็